สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็ตามที่สัญญานะ วันนี้มีอีกหนึ่งโมเดลนะครับ ตามที่เคยคุยกันไว้ ตัวนี้จะเป็นรุ่น V นะ เป็นรุ่น New V งานของน้องแอดเช่นเดิมนะครับแอสดาประดิษฐ์ วันนี้เรามาดูมาชมรุ่นพิมพ์นิยมอีกหนึ่งโมเดลที่ ก็ต้องยอมรับว่า ส่วนใหญ่ก็ใช้โมเดลนี้นะ เพราะว่าเป็นโมเดลที่ คล้ายคลึงหรือว่าเป็นแบบเดียวกันกับแบรนด์ของนอกหลาย ๆ แบรนด์นะครับ แต่อันนี้เป็นงานไทยบ้านเรา ขึ้นงานโดยช่างฝีมือดี ของแอดด้าเชียงใหม่ เช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 395 นะครับ เป็นรุ่น 13 ฟุต เป็นรุ่น V Pro รุ่น Pro จะมีส่วนควบอะไร เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ตัวนี้ผมจะเสริมราวจับ แล้วก็บันไดท้ายเรือนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้สอยหรือเวลา ขึ้นน้ำตื้นอะไรประเภทนี้ก็ สุดแท้แต่แล้วก็เสริมราวจับบันได ราวจับ จะมีทั้งสองข้างแล้วก็เสริมกาบข้างเพื่อความแข็งแรง ในส่วนของห้องขังเหยื่อ ห้องขังปลาหรือห้องเก็บสัมภาระลำนี้ก็จะทำเอาไว้ 1 2 3 4 5 6 ช่องนะครับ มีช่องเก็บคันเบ็ด 1 ช่อง ส่วนอุปกรณ์ส่วนควบของลำนี้ที่ตกแต่งเข้าไป เราก็จะมีเครื่องยนต์ เป็นของ Yamaha 40 แรงม้า เป็น 4 จังหวะนะครับ แบบ ใช้งานดี แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ดีเยี่ยม ยุคสมัยมันเปลี่ยนผ่านนะคุณผู้ชม เราใช้เครื่อง4จังหวะเนี่ย เราไปถึงเราก็จุ่มท้ายเล่นได้เลย อาจจะไม่ต้องเสียเวลาตวงทูที หรือก็สุดแท้แต่ที่คุณผู้ชมชอบนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บูลลี่เครื่อง2จังหวะนะ แต่ลำนี้คุณลูกค้าเลือกใช้เป็นเครื่อง4จังหวะ 40 แรงม้า ถือว่าใช้ดีเหมาะสมลงตัว แล้วก็ส่วน เรื่องของ ท้องเรือจากทรงพีระมิด เราก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูและ เพื่อให้ความแข็งแรง แล้วก็ทนทานมากขึ้นนะครับ ลำนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคุณผู้ชม ก็เอาแบบใช้งานง่ายๆคล่องตัว ไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินสำหรับ 395 13 ฟุตลำนี้ก็ถือว่าสวย แล้วก็เทรลเลอร์เราก็สั่งแบบตรงรุ่นของแต่งก็จะมีล้อแม็กที่หาได้ทั่วไป มันเป็น cosmetic อะครับ ก็คล้ายๆกับ เราก็ตกแต่งรถยนต์ยังไงมันก็คล้ายๆกัน เราก็เอาความสวยงามเข้าแลกนะคุณผู้ชม ส่วนอุปกรณ์ส่วนควบลำนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมี เกจวัดรอบ เครื่องยนต์แล้วก็เกจวัดความเร็ว แล้วก็ทั่วไปครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย ลำนี้ ความกว้างก็อยู่ประมาณเมตร80เซนนะ ท้องหนา3มิลคุณผู้ชมแข็งแรงแน่นอน ไม่ต้องกังวล ขับดีใช้งานดีสวยลำนี้ผมยังชอบเลย ก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ได้รับความนิยมนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากลำนี้ ถ้าชอบแบบนี้ก็เช่นเคยนะครับ เรามาออกไอเดียร่วมกันได้ คุณลูกค้าวางงบไว้เท่าไหร่ ตั้งงบไว้เท่าไหน ต้องการเครื่องสเปคยังไงตัวเรือแบบไหน ลองทักเข้ามาสอบถามผมนะครับ เช่นเคย ทักเข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้ เบอร์โทรก็ ขึ้นไว้ข้างบนดีกว่า รอบนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวมีลำไหนมารีวิวให้อีก ติดตามนะคุณผู้ชม ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ